สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel c h anel n c แ m a n และคลิปในวันนี้นะครับก็เป็นประเด็นดราม่าร้อนเกี่ยวกับเกมฟรีไฟที่มีสกินในเกมคล้ายคึงกับเกมวอลล่แลนซ์ะเลือเกินนะครับและเรื่องราวมันจะเป็นมายังไงพบกับผม Ceman ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่นออฟตัสซีโร่ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้นลดปัญหาอาการเจ็บหูเมื่อใช้คู่กับหูฟังทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียมสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใช้โค้ดซีแมนได้รับส่วนลด100บาทเลยครับผม ก็มีประเด็นดราม่าก,กันอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับเกมฟรีไฟซึ่งดราม่าลูกแรกเนี่ยถ้าทุกคนยังจํากันได้นะครับเมื่อตัวละครฟรีไฟดันไปคล้ายกับคาแรคเตอร์หนังฮอลลีวูดอย่าง John นวิกเรื่องราวในตอนนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่14พฤษภาคมครับเมื่อเพจฟรีไฟได้โพสต์รูปวีลบุรุษผู้ทวงแขน Mr. Wick ที่มองผิวเผอเนี่ยก็คล้ายๆกับตัวละครในหนังอย่างจอห์นวิกที่รับบทโดยสุดยอดพระเอกเคียนูรีฟนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยหนังกําลังดังมากๆซึ่งตัวละครในเกมฟรีไฟล์เนี่ยก็เหมือนกับจอห์นวิกไปหมดทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม แต่ถ้าสืบดูดีๆแล้วนะครับตัวละครมิสเตอร์วิกเนี่ยไม่ใช่ตัวละครใหม่แต่อย่างใดนะครับแต่เป็นตัวละครที่มีอยู่แล้วนะครับพ่อหนุ่มคนนี้นะครับมีชื่อเก่าว่าแอนดริวฮะซึ่งมีคาแรคเตอร์เป็นอดีตตำรวจนะครับเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีบทบาทในเกมฟรีไฟล์เท่าไหร่นะครับเพราะเป็นตัวละครที่แจกฟรีให้กับผู้เล่นตั้งแต่ต้นปี2018นู่นแล้วครับแต่ด้วยความที่หน้าตาหนวดคาวเนี่ยพี่แกค้ายกับในหนังจอวิกที่กําลังดังในตอนนั้นจึงถูกนามาปรับเปลี่ยนคาแรคเตอร์ใหม่ครับใส่ส แต่ก็มีเกมอีเกเกมหนึ่งนะครับที่ซื้อลิขสิทธิ์จอห์นวิกอย่างถูกต้องตามกฎหมายคือเกมฟอร์ดนะนั่นเองนะครับที่ซื้อลิขสิทธิ์แท้มาเลยนะครับ ไม่ต้องมาเปลี่ยนคาแรคเตอร์ให้วุ่นวายนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เหมือนในหนังเป๊ะครับและเกมฟอร์ดไนท์นะครับยังซื้อลิขสิทธิ์อีกหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นอเวนเจอร์สตาร์วอเยอะไปหมดครับสำหรับฟอร์ดไนท์ะนะแล้วก็เป็นดาม่าลูกที่2นะครับเป็นดาม่าเป็นข่าวใหญ่เลยครับช่วงต้นปีที่ผ่านมากับดาม่า World of t a แทโดยเรื่องราวดาม่าในตอนนั้นเนี่ยเกิดขึ้นประมาณเมื่อเดือนมิถุนาย,ยนที่ผ่านมาครับโดยเกิดขึ้นที่ชุมชนดังอย่างเลดิดฮะโดยมีคนจับได้นะครับว ของเกม World of Tank เนะี่มาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตครับซึ่งทาง World of Tank นะี่ก็ได้ออกมาบอกแต่เพียงว่าขอบคุณแฟนๆนะครับที่เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้จะทําการตรวจสอบและดําเนินการต่อไปครับแต่แค่นั้นยังไม่พอนะครับพอขุดลึกลงไปอีกนะครับก็มีคนนําภาพตัวละครชุด คาแรคเตอร์ของเกมฟรีไฟน์เนี่ยไปเปรียบเทียบกับของแบรนด์เนมหนังหรือตัวละครในหนังก็ตามครับอีกหลายเรื่องจึงทําให้ทางแฟนเกมเนี่ยสงสัยนะครับมันคือการก๊อปการเรียนแบบหรือการได้รับแรงบันดาลใจมากันแน่และล่าสุดนะครับในเกมฟรีไฟล์ก็ปล่อยสก,กินมังกรออกมาสามารถอัพได้เป็นเลเวลเลเวลเลยนะครับเช่นเลเวลนี้ไม่มีหัวมังกรไม่มีปีกมีแค่เกศมังกรครับต้องอัพไปเรื่อยจนถึงเวล7ถึงจะได้สก,กินปืนที่เต็มรูปแบบนะครับแบบเป็นตัวมังกรเลยฮะมีปีกมีหัว เเจ้า okay, สกินมังกรนี้เองนะครับก็ทําให้แฟนเกมม a ร์แลนดเนี่ยสงสัยนะครับพอมันดันไปเหมือนกับในเกมวอร์แลนดครับที่เพิ่งปล่อยสกินมังกรออกมาเมื่อประมาณเดือนกักดาที่ผ่านมานี่เองครับโอเคเราไปดูคลิปเปิดตัวสกินมังกรของเกมวอร์แลนดกันก่อนดีกว่าครับ และต่อมาเนี่ยเราก็ต้องไปดูคลิปเปิดตัวสกินมังกรของเกมฟรีไฟล์กันบ้างดีกว่าฮะ really yo. no, no ซึ่งความเหมือนของสกินยังไม่พอนะครับยังอัพเป็นขนัข้นได้เหมือนเกมบอลแลนด์ด้วย และการอัพเป็นกันขั้นได้แบบนี้ผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่แล้วครับมันก็มีมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ววะผมเจอครั้งแรกในเกม pubg mobile มั้งครับสกินปืน m 4น้ำแข็งอะซึ่งผมก็ไม่แปลกใจหรอกครับที่หลายเกมเนี่ยนำเอาระบบนี้มาใช้เพราะว่าเป็นนวัตกรรมในการแดกเงินผู้เล่นเพิ่มนั่นเองนะครับ เหมือนระบบ Battle พ a s s ในหลายๆเกมนั่นแหละครับและแน่นอนนะครับว่าในเกมฟ e e f i ส e เนี่ยสกินปืนมีผลต่อการเล่นภายในเกมด้วยน,นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสเตตัสของตัวละครต่างๆอย่างสกินมังกรนี้นะครับในเกมฟ e e f i r e เนี่ยเลเวลหนึ่งก็จะมีการเพิ่มดาเมจครับอัตราการยิงแต่จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ฮะแต่ถ้าอัพไปเลเวลสองเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่ก็จะเพิ่มขึ้นครับแต่ถ้าอัพไปถึงเลเวลหกเลเวลเจ็ดอัตราการลั่นกระสุนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นครับแต่ว่าสกินมังกรในเกมแวอัพเป็นขัต่อไปเน ก็เท่านั้นเองครับแต่ในเกมฟรีไฟเนี่ยถ้าอัพจุถึงเลเวลเจ็ดเนี่ยมันไม่ได้เพิ่อความสวยงามแต่เพียงอย่างเดียวนะครับสามารถเพิ่มสเตตัสได้ด้วยทีนี้เรามาเรื่องความเหมือนหรือไม่เหมือนกันหน่อยดีกว่าครับเราจะนูสกินของวอลเลนกันก่อนดีกว่านะครับสกินของเกมวอลเลนในปืนแวนเดลเนี่ยหรือปืนเ k คนั่นแหละครับโดยสกินมังกรของเกมวอลเลนเนี่ยจะไม่มีปีกมังกรที่เห็นได้ชัดนะครับขาหน้าจะเป็นด้านจับด้านหน้านะครับส่วนขาหลังเนี่ยจะเป็นด้ามพร้อมไกปืนครับแล้วก็มีลวดลายความสวยงามครับแต่ปืน นั่นคือปืนออบเปเรเตอร์ซึ่งเวลารีโหลดกระสุนปืนของออเปเรเตอร์เนี่ยก็มีปีกมังกรออกไม้เห็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแล้วมาดูสกินมังกรของเกมฟรีไฟล์เลเวลเจ็ดกันหน่อยดีกว่าครับก็เป็นทรงมังกรคล้ายๆกับสกินปืนของเกมมาแล้วนั่นแหละครับขาหน้าก็ด้ามจับด้านหน้าขาหลังก็เป็นด้ามจับพร้อมไกลปืนนะครับรูปทรงคล้ายๆกันอยู่นะฮะแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟนอกนะครับยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยแต่ลวดลายความสวยงามนี่ก็ใช้ได้เลยแหละครับส่วนเรื่อง ผมก็ไม่ขอเป็นคนตัดสินลวกันนะครับให้ผู้ชมตัดสินเอาเองดีกว่านะครับเพราะผมเชื่อว่าผู้ชมทุกท่านเนี่ยมีความคิดที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะครับและมาถึงในคําถามสุดท้ายนะครับเกมฟรีไฟน์เนี่ยก๊ปจริงไหมคําถามนี้เนี่ยมันอาจจะย้อนแย้งกับคําถามก่อนหน้านี้ที่ผมถามไปใช่ไหมครับแต่ถ้าผมตั้งคําถามใหม่หละครับแบ่งคําถามออกไปใน2แง่ในแง่ของกฎหมายกับในแง่จริยธรรมในแง่ของกฎหมายเนี่ยผมก็ให้คําตอบไม่ได้หรอกครับว่าดังฟรีไฟน์เนี่ยก๊ปจริงไหมเพราะต้องให้ศาลเนี่ยเป็นคนตัดสินเพราะผมต้องบอกก่อนนะครับว่าแท ทุกประเทศในโลกเนี่ยต้องดําเนินการไปด้วยกฎหมายครับต้องเอากฎหมายขึ้นเป็นที่ตั้งนะแต่ในแง่ของจริยธรรมเนี่ยผมจะบอกว่าไงดีอะให้ทุกคนคิดเอาเองดีกว่าครับแต่ในแง่ของจริยธรรมเนี่ยมันก๊อปจริงไหมอะก็ไม่รู้สินะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่หน้าที่ผมนะครับที่จะต้องมาตัดสินว่าใครผิดไม่ผิดเพราะต้องให้คนที่ได้รับความเสียหายครับอย่างไรออดก,กับทางวอลเก m ร์มิ่งเนี่ยก็ต้องไปฟ้องร้องในด้านกฎหมายกันต่อไปนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยมห้้้งมมูลใชไดรัับฟ เท่านั้นเองนะครับและล่าสุดนะครับที่ผมกําลังตัดต่อคลิปนี้อยู่เนี่ยก็มีคนทักเข้ามาในแฟนเพจนะครับบอกว่ามีดของเกมฟรีไฟนเนี่ยมันคล้ายๆกับของเกมวอลเลนสอีกแล้วนะพี่ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยตรงด้ามจับมันก็มีเขี้ยวคล้ายๆกันอยู่นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ทุกท่านเละครับเป็นคนตัดสินเพราะว่าผมเนี่ยแค่นำเสนอข้อมูลเบียงเท่านั้นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการเกมเนี่ยผมว่าทุกท่านเนี่ยเล่นเกมให้สนุกดีกว่าครับ พราะผมเห็นแฟนเกมทั้งสองฝ่ายเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมากแล้วครับคนที่ไม่ชอบเกมฟรีไฟนี่ก็บอกว่าไอ้เกมฟรีไฟเนี่ยเป็นเกมกากบ้างเกมขี้กรอบบ้างนู่นนี่ด้านบ้างคนที่รักในเกมฟรีไฟเนี่ยก็ออกมาปกป้องเกมที่ตัวเองรักนะครับจึงทําให้เกิดสงครามวอก,กันระหว่าง2แฟนเกมในบ่อยมากครับมันก็เป็นการถมน้ําลายใส่กันระหว่าง2แฟนเกมนั่นแหละครับ และแน่นอนนะครับทุกสิ่งที่ขึ้นชื่อว่าสงครามเนี่ยสงครามไม่ทําอะไรที่ดีขึ้นหรอกครับมีแต่ทาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้แย่ลงนะฮะดังนั้นเนี่ยสองแฟนเกมเล่นเกมตัวเองให้สนุกดีกว่าครับดีกว่ามันทั่งเปิดสงครามกันนะและมีคนถามคําถามนี้มาเยอะมากนะครับเยอะมากๆกับคําถามที่ว่าพี่ฮะพี่ฮะเกมฟรีไฟจะถูกปิดไหมครับผมบอกได้เลยนะครับว่าในความคิดส่วนตัวนะอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าการที่ฟรีไฟจะถูกปิดได้เนี่ยยากครับ การที่เกมฟรีไฟจะโดนบังคับปิดได้เนี่ยต้องผิดกฎหมายร้ายแรงนะครับหรือมีคนที่ได้รับความเดือดร้อนมากๆเนี่ยมาแจ้งความและฟรีไฟเนี่ยปิดไปเลยดังนั้นเนี่ยสมมุตินะครับอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับต่อให้ศาลเนี่ยตัดสินออกมาว่าเกมฟรีไฟในผิดจริงเกมฟรีไฟเนี่ยก็แค่จ่ายค่าเสียหายไปครับผมคิดว่าค่าเสียหายเนี่ยไม่กี่บาทหรอกครับระดับฟรีไฟเนี่ยจ่ายไหวอยู่แล้วครับผมคิดว่าก็น่าจะเคลียร์แล้วนะครับกับคําถามที่ว่าเกมฟรีไฟเนี่ยจะถูกปิดไหม ก็อย่างที่ผมพูดไปเลยครับระดับเกมฟรีไฟนเนี่ยจ่ายไหวอยู่แล้วครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจซีแมนด้วยนะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเว็บสมายพ์เ y เป็นเว็บขายบัตรเติมเกม ID เกมไอเทมโค้ดและการเติมเงินก็มีถึง3ช่องทางบัตรทู Money t ทูว l ลเลและธนาคารสมัครง่ายๆแค่ใช้ Facebook โอเคแล้วในวันนี้เราจะมาสุ่มเพชรฟรีไฟล์กันนะครับผมไปกันเลยฮะตึ๊บตึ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 บได้ไหมฮะได้ไหมฮะตึ๊บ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  โอเคนะครับผมได้มาทั้งหมด3,698เพชรนะครับโอ้โหไม่พอฮนะเราไปซุ่มกันอีกรอบฮนะได้ไหมอึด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 ได้มา1 7ึอเดเพชรนะครับถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปกันนะฮะ